ยี่สิบแปด วิญญาณภายในเป็นไฉน วิญญาณใดของสัตว์นั้นๆเอง ซึ่งมีในตน เฉพาะตน เกิดในตน เฉพาะบุคคล อันกรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิยึดครอง ได้แก่ จักขุวิญญาณละถึง มโนวิญญาณ นี้เรียกว่า วิญญาณภายใน วิญญาณภายนอกเป็นไฉน วิญญาณใดของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นนั้นๆ ซึ่งมีในตน เฉพาะตน เกิดในตน เฉพาะบุคคล อันกรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิยึดครอง ได้แก่ จักขุวิญญาณ ละถึง มโนวิญญาณ นี้เรียกว่า วิญญาณภายนอก ยี่สิบเก้า วิญญาณหยาบ วิญญาณละเอียดเป็นไฉน อกุศลวิญญาณเป็นวิญญาณหยาบ กุศลวิญญาณและอัพยากตวิญญาณ เป็นวิญญาณละเอียด กุศลวิญญาณและอกุศลวิญญาณ เป็นวิญญาณหยาบ อัพยากตวิญญาณเป็นวิญญาณละเอียด วิญญาณที่สัมปยุตด้วยทุกขเวทนา เป็นวิญญาณหยาบ วิญญาณที่สัมปยุตด้วยสุขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา เป็นวิญญาณละเอียด วิญญาณที่สัมปยุตด้วยสุขเวทนา และทุกขเวทนา เป็นวิญญาณหยาบ วิญญาณที่สัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนา เป็นวิญญาณละเอียด วิญญาณของผู้ไม่เข้าสมาบัติ เป็นวิญญาณหยาบ วิญญาณของผู้เข้าสมาบัติ เป็นวิญญาณละเอียด วิญญาณที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ เป็นวิญญาณหยาบ วิญญาณที่ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ เป็นวิญญาณละเอียด หรือพึงทราบวิญญาณหยาบ วิญญาณละเอียด โดยอาศัยเทียบเคียงวิญญาณนั้นๆ เป็นชั้นๆไป